สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีเมษค่ะ หรือชาวลัคนาราศีเมษสามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ หากได้อะไรที่ไม่ดีต่อใจปล่อยผ่านไปค่ะ เพราะอาจจะไม่ใช่พลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แต่ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงนะคะ แนะนำให้แอดไลน์ ID ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามา เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนะคะเราจะเริ่มจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อนตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดเป็นพลังงานที่ไล่เรียงกันแบบนี้ ในเดือนมีนาคมนี้ดวงชะตาความรักเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ เริ่มจากคนที่มีคู่กันก่อนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ The Empress ค่ะ Three of Swords Four of Pentacles Temperance และไพ่เดทค่ะ พลังงานมันดูเหมือนเป็น ความสุขบนความอึดอัดหรือบนความรู้สึกที่มันขื่นขมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นคุณชาวราศีเมษนะคะ คือดูเหมือนหน้าฉากจะดีอะแต่มันมีความทุกข์ซ่อนเก็บไว้ภายในใจนะคะ คนภายนอกมองดูแล้วคุณมีความสุขเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็น Family ในฝันของใครๆหลายๆคนอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นภาพรักภายนอกที่คนอื่นมองเข้ามา แล้วก็เรื่องราวชีวิตของคุณโดยปกติเนี่ย ถ้ามองจากคนภายนอกเข้ามาเนี่ย ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรซ่อนเร้นอยู่นะคะ แต่ภายในใจมันกลับมีความทุกข์ มีความรู้สึกขื่นขม หรือมีความรู้สึกอะไรที่มันขัดอกขัดใจนะคะ ในบางเรื่องบางราวนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า คนรักคู่ครองคุณ ไม่ค่อยมีเวลาให้ก็ได้นะคะ หรือสนใจสิ่งอื่นมากกว่าความสัมพันธ์ในด้านของความเป็นคนรัก ความเป็นครอบครัวนะคะ เพราะมันมีเกณฑ์ที่แบบเขาเรียกว่าความห่างไกลเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งความห่างไกลนี้อาจจะเป็นที่คุณชาวราศีเมษต้องมาทำงานห่างไกลบ้านก็ได้ หรือ คนรักคู่ครองของคุณนะคะอยู่ใกล้ก็เสมือนห่างไกล เหมือนมีอะไรบางอย่างมาเป็นฉากกั้นระหว่างกันอะไรประมาณนี้นะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจไปบ้าง ทีนี้เรามาดูพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีเมษกันบ้างนะคะ ว่าพลังงานเป็นเช่นไร หากนี่เป็นความรู้สึกของคุณเป็นพลังงานของคุณ มันก็จะต้อง ส่งผลเขาเรียกว่าสะท้อนมาจากพลังงานของคนรักและคู่ครอง มาดูซิว่าพลังงานเขาเป็นเช่นไรบ้าง 3ถ้วยค่ะ 7ดาบ แฮงแมนค่ะ The World และ Strength <coughs> พลังงานของเขาเนี่ยมันมีความรู้สึกที่ <coughs> ปกปิดซ่อนเร้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เขาอาจจะห่างเหินคุณ เย็นชากับคุณ หรือมองข้ามความสำคัญของคุณก็ได้ มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ทำให้คุณรู้สึกย่ำแย่นะคะ ภายในใจคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่า คุณไม่ค่อยได้รับความสำคัญในพีเรียดนี้นะคะ เหมือนกับตัวเขาเองอาจจะให้ความสำคัญกับสังคมนะคะ การพบปะเพื่อนฝูงมากหน่อย <coughs> งานฉลองสังสรรค์กับเพื่อนมากหน่อย กับดึกดึกดื่นดื่นอะไรประมาณนี้นะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะมีโรคส่วนตัวมากกว่าที่จะเป็นโรคส่วนรวมของกันและกัน <coughs> โดยบางครั้งเอาเรื่องงานเข้ามาอ้าง <coughs> มันเลยทำให้คุณชาวราศีเมษเกิดความรู้สึกอึดอัด เกิดความรู้สึกที่ว่า ความเปลี่ยนแปลงมาเริ่มมาเยือนสัมพันธภาพในครอบครัวอะไรประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่พลังงานมันสื่อสารออกมาจากหน้าไพ่ทั้งของคุณแล้วก็ทั้งของคู่ของคุณ <coughs> เรามาดูกันว่านะคะว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันจะเป็นเช่นไรถ้าเกิดว่าเจอกับพลังงานลักษณะแบบนี้ด้วยกัน <coughs> 8ดาบ 9ไม้เท้า 7ไม้เท้า 9เหรียญ 2เหรียญ <coughs> เป็นพลังงานที่คุณอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายเซ็งเซ็ง เซ็งพฤติกรรมของเขาเซ็งการกระทำของเขา คุณชาวราศีเมษอาจจะต้อง เรียกว่าอยู่ในสภาวะที่เขาทิ้งให้คุณอยู่แบบคนเดียวโดดเดี่ยวอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ <coughs> คุณอาจจะเหนื่อยกับการรอคอย เพราะว่าบางทีเขาก็อาจจะอ้างเรื่องงานทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อความมั่นคงในด้านของ การเงินของครอบครัวนะคะ ซึ่ง <coughs> คุณก็อาจจะยังมองไม่เห็นหรอกว่าไอ้สิ่งที่เขาหายไปอ่ะมันจะทำให้เงินเพิ่มขึ้นหรือจะทำให้เงินลดลงถ้าลดลงเพราะว่าเขาไปเข้าสังสรรค์เข้ากลุ่มสังคม บ่อยๆมันไม่ได้เพิ่มขึ้น มันน่าจะลดลงนะคะเพราะดูจากพีเรียดนี้แนวโน้มความสัมพันธ์มันยังลูกผีลูกคนอยู่เลยอะนะคะคุณก็รู้สึกเบื่อหน่ายคุณก็รู้สึกเซ็งแล้วก็เครียดนะคะส่วนตัวเขาเองก็อาจจะ <coughs> ยุ่งวุ่นวายนะคะเอาเรื่องงานเข้ามาอ้างแล้วก็ทิ้งร้างทำให้คุณอาจจะอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดาย ในพีเรียดเนี้ยนะคะในช่วงเดือนมีนาคม ระวังปัญหาเรื่องของการเงินด้วยน่าจะมีปัญหาเรื่องของการเงินเข้ามาเป็นตัวแปรนะคะ <coughs> แนวโน้มความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในสถานะของคนที่มีคู่นะคะระวังจะมีปัญหา มีปากเสียงกันนะคะมีเรื่องขัดอกขัดใจกันจากพฤติกรรมของคนรักคู่ครองของชาวราศีเมษนั่นเอง มาดูซิว่าไพ่ The Key จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ เนี่ยเรื่องมันทุกอย่างมันกลับตาลปัตรอะจากคนที่เคยดีหรือว่าเคยสม่ำเสมอก็อาจจะแตกแถวหรือทำอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมอะไรประมาณนี้โอ้ ระวังเรื่องของมือที่3นะคะ <coughs> ที่มันโผล่เข้ามาในความสัมพันธ์แล้วมันทำให้คุณคิดไม่ตก เหมือนติดกับอยู่ในห้องแคบๆนะคะ คิดวนไปเวียนมาอยู่อย่างนั้นว่าเอ๊ะ ฉันผิดอะไรทำไมเขาถึงเปลี่ยนไป จริงๆคุณอาจจะไม่ได้ผิดก็ได้นะ มันอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะความหวือหวาชั่วคราวที่เข้ามา <coughs> มันก็เลยทำให้คุณ พูดอะไรไม่ออก เหมือนคนถูกมัดมือมัดปากพูดอะไรไม่ออกส่วนเขาก็อาจจะเลิงล่าแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะคะ ในพีเรียดนี้สำหรับคนที่เคยดีมาตลอดในช่วงเดือนมีนาคมอาจจะแตกแถวได้จากพลังงานที่เขาเรียกว่าซ้อนแทรกเข้ามาซึ่งอาจจะเข้ามาจากการไปสังสรรค์ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงบ่อยๆแล้วมันก็ไปเจอคนนู้นคนนี้ที่มันมี <coughs> ความ เด็กความสวยความสาวหรือว่า เจออะไรที่มันแบบเขาเรียกว่า อาหารตาที่มันถูกตาต้องใจอ่ะมันก็เลยทำให้คนรักและคู่ครองคุณเป๋ไปได้ ซึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องราวเพียงชั่วคราวที่เข้ามา เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณ อดทนต่อความอึดอัดตรงนี้ไว้นะคะเพราะดูแนวโน้มหน้าไพ่ในพีเรียดนี้น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง ถ้าขวางเดี๋ยวเรือจะล่มนะคะ ก็ใช้ความนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยคุณจะอยู่ในสภาวะแบบเนี้ย <coughs> คิดวนไปเวียนมา มันมีเรื่องราวของมือที่3เข้ามานะคะ จากที่ดีก็กลับตาลปัตรเป็นไม่ดีอะไรประมาณนี้ แต่มันก็จะเกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองนะ ก็ขอให้คุณอดทนให้ผ่านพ้นกับอุปสรรค ผ่านพ้นกับปัญหาตรงนี้ไปให้ได้นะคะ ความนิ่งมันจะทำให้คุณมีชัย แต่ถ้าเกิดว่าคุณตีโพยตีพาย หรือว่า <coughs> บีบคั้นเอาเรื่องเอาราวจับให้ได้ คั้นให้ตายอะไรประมาณนี้ มันก็อาจจะทำให้เป็นปัญหาเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณเป็นครอบเป็นครัวที่มี บุตรหลานด้วยกัน มันก็จะยิ่งเป็น เรื่องราวที่ ตกเป็นภาระของ ลูก ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องอดทนแล้วก็ค่อยๆ แก้ปัญหาไปทีละเปลาะ ดูพฤติกรรมเขาไปทีละเปลาะ อาศัยความดีหรืออาศัย <coughs> สิ่งดีๆที่คุณเคยมีร่วมกันเป็นตัวดึงใจดึงความรู้สึกของเขา นะคะ หรืออาศัยลูกๆ หรืออาศัยเด็ก หรืออาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเคารพนับถือให้ช่วย เตือนสติคนของคุณ เพื่อที่จะไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางมากจนเกินเหตุนั่นเองนะคะอ่ะจบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีเมษกันแล้วค่ะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรนะคะ Six of Swords ค่ะ Seven of Pentacles King of Swords High Priestess และ Ace of Chalices ความรู้สึกของคุณน่ะมันเหมือนกับ คุณพยายามที่อยากจะ ตัดอ่ะเหมือนคุณพยายามอยากจะตัดอะไรบางอย่างนะคะ ตัดใจก็ได้หรือว่า ตัดใครสักคนออกไปจาก ความรู้สึกของคุณน่ะ เหมือนกับเป็นคนที่คุณเคยรู้สึกดีด้วย เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ เคยมีความผูกพันกันมาสักระยะหนึ่ง แล้วคุณมีความรู้สึกว่าเขาคนนี้มีอะไรที่ เปลี่ยนไป อาจจะมีรักใหม่ หรืออาจจะมีอะไรแอบแฝงไว้ ทำให้คุณรู้สึกได้ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะตัดความผูกพัน ตัดการช่วยเหลือ ตัดคำพูดดีๆที่เคย <coughs> ส่งไปให้อยู่ตลอดเวลา คุณอยากจะเดินจากออกมา อย่างที่เขาเรียกว่าไม่ทำให้คุณจะต้องมานั่งเจ็บปวดอีก อันนี้มันเป็นพลังงานของคุณที่โชว์มาทางหน้าไพ่ มาดูซิว่าใครคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเขาเป็นเช่นไรมันถึงทำให้คุณรู้สึกเช่นนี้ Ace of Pentacles Ten of Swords <clears throat> Two of Pentacles Five of Pentacles แล้วก็ Temperance คนคนนี้นะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า ทำงานหนักเอาการเลย เพราะเขามีภาระอะไรหลายอย่างที่เขาต้องแบกรับ <coughs> ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้คนที่คุณคบคนที่คุณคุยอาจจะมีปัญหาในด้านของการเงินค่อนข้างหนักหน่วงเลยทีเดียว มีภาระหลายเรื่องที่เขาจะต้องแบกรับ มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาโดยที่เขาไม่ได้แฮปปี้กับความเปลี่ยนแปลงนั้นสักเท่าไหร่ มันทำให้เขาเนี่ย <coughs> ไม่อยากจะโฟกัสเรื่องของความรักเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณคบคุณคุยกับคนลักษณะแบบนี้ คุณรู้ไว้เลยว่าณตอนนี้เขาเจอกับสภาวะปัญหาอะไรที่มันค่อนข้างอยู่ในช่วงเวลาแห่งความมืดแปดด้านของเขาเองก็ว่าได้ มีเรื่องราวของการเงินอะไรบางอย่างที่มันขาดแคลน และเขาก็ต้องทำงานอย่างหนักนะคะ แล้วก็ <coughs> เพื่อที่จะ มาชดเชยหรือมาแบ่งเบาภาระอะไรบางอย่างที่เขากำลังแบกรับอยู่ เขาอาจจะเจอกับสภาวะที่ ถูกหลอกให้ร่วมลงทุนแล้วก็ขาดทุนนะคะหรือซึ่งมันทำให้เขาขาดสภาพคล่อง เนี่ยมันเป็นพลังงานของเขาที่เขาโฟกัสอยู่ณขณะนี้ ถ้าคุณกำลังคบและคุยกับคนคนนี้แล้วเขาเงียบหายจากคุณไป แล้วคุณเข้าใจว่าเขาคุยกับคนอื่นเปล่าเลยค่ะ <coughs> เพราะดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยมันไม่มีคนอื่น แต่มันมีแต่เรื่องของการเงิน มีแต่เรื่องของ การทำงานแทบทั้งนั้น มาดูซิ <coughs> Six of Lightning 6 ดาบ King of Lightning King of Swords <coughs> Queen of Pumpkin ก็คือราชินีเหรียญ <coughs> Six of Lightning อ๋อ อันนี้ Four of Lightning คือ4ดาบ โอ้โห ไพ่ดาบขึ้นเยอะมากเลยนะ ไพ่ดาบขึ้นทั้งหมด4ใบ ปัญหาอุปสรรคอันนี้ <coughs> มันเป็นปัญหาที่เขาจะต้องแก้ไข และเขาจะต้องฝ่าฟัน เขารู้ว่าตัวเขาเองได้นิ่งเงียบหายจากคุณไป ซึ่งเขาก็หวาดหวั่นอยู่เหมือนกันว่าคุณจะคิดมากและคุณจะรู้สึกที่ไม่ดีกับเขา แต่ดูเหมือนว่าปัญหาเฉพาะหน้าของเขา มันค่อนข้างเยอะ จนเขาไม่อยากจะเอามาพูดหรือเอามา <coughs> บอกคุณ สู้เงียบหายไปดีกว่า เพื่อที่จะต้องไปจัดการเคลียร์ปัญหาของเขาก่อน เขาก็เลยต้องตัดพลังงานทางฝั่งคุณไปก่อน นะคะ เพื่อที่จะได้เอาใจไปโฟกัสกับเรื่องราวที่มันยังเป็นปัญหาอยู่ณขณะนี้ เขาอาจจะต้อง นิ่งเงียบหายจากคุณไปสักระยะหนึ่ง นะคะ เพื่อจัดการและก็เคลียร์ปัญหาของตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะ ก็แค่หยุดนิ่งค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ ตัดเสียทีเดียว ยกเว้นคุณชาวราศีเมษในสถานะคนคบคนคุย คุณอยากจะตัดซะเอง เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยมั่นใจ และคุณรู้สึกเบื่อเหลือเกินกับการรอคอย คุณอาจอยากจะตัดใจจากเขา ไปเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณ หรือเป็นสิทธิ์ที่คุณสามารถทำได้ ถ้าเขายังเขาเรียกว่าปล่อยเวลาให้คุณรอได้อย่างเนิ่นนานทีเดียว <coughs> นะคะ ไพ่หมายเลข12เหมือนเขาต้องทำงานนะคะ ทำงานทั้งกลางวันกลางคืนเลยก็ว่าได้ เนื่องจากเงื่อนไขสัญญาอะไรบางอย่างที่เขา ได้ทำไว้แล้วอ่ะ มันเป็นทรายหรือเป็นคอนแทคที่เขาทำไว้แล้วอ่ะนะคะ มันเป็น สัญญาที่ ผูกมัดเขานะคะ ทำให้เขาจะต้องทำสิ่งที่มัน ผูกมัดเขาไว้นะคะ เหมือนกับว่าใจเขาอยากเป็นอิสระ แต่ มันยังอิสระไม่ได้ เขาก็ได้แค่ ทำตามหน้าที่ของเขาทำตามสภาวะที่เขาต้องแบกรับอะไรประมาณนี้เพราะนั้นในพีเรียดนี้นะคนคบคนคุยของคุณชาวราศีเมษอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเงียบหายถ้าเงียบหายไปก็คือเขาไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องปัญหาของเขาเขาอยากจะมีเวลาอิสระแต่บางทีอ่ะมันก็จัดการงานหนักเสียจนแบบบางครั้งก็อาจจะทนไม่ไหวนะคะถ้าคุณเข้าใจคุณก็ได้แค่หยุดนิ่งแล้วก็รอเขานะคะแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วคุณอยากจะไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณทำได้เลยนะคะโดยที่ <coughs> เขาก็ไม่สามารถที่จะไปเหนี่ยวรั้งคุณได้เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เป็นปัญหาของคุณแต่มันเป็นปัญหาของตัวของเขาเองนั่นเองที่เขาไม่สามารถที่จะตอบสนองความรู้สึกและความต้องการของคุณได้อย่างเต็มที่ นะคะมันก็เหมือนกับไพ่ใบนี้มันจวนเจียนจะขาดจวนเจียนจะขาดนะคะแล้วก็ความรักเนี่ยถึงเวลาก็คือต้อง กลับมาซ่อมแซมกันใหม่ทีหลังแต่ณตอนนี้เอาใจไปโฟกัสเรื่องของงานและภาระหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบก่อนนะคะนั่นเองนะคะก็อยู่ที่คุณชาวราศีเมษในสถานะนี้แหละว่าคุณจะรอไหวไหมถ้ารอไหวก็รอต่อไปแต่ถ้ารอไม่ไหวก็ตัดใจซะแล้วก็ให้ตัวเองเป็นอิสระซะก็เป็นเรื่องที่คุณสามารถทำได้เลยเต็มที่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเหนี่ยวรั้งคุณไว้นั่นเองนะคะโอเคจบละเดี๋ยวไปเจอกับ part ของ คนโสดกันต่อเลย สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนโสดแล้วนะคะมาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณคนโสดเป็นเช่นไร King of Pumpkin นะคะราชาถือเหรียญ Four of Lightning 4ดาบ8ดาบ6ดาบ Three of Poison ก็คือ3ถ้วยนั่นเองนะคะ คนโสด ใน ราศีเมษ ดูเหมือนคุณจะ ค่อนข้างที่จะหยุดนิ่งอยู่กับเรื่องราวของความรัก นะคะหยุดนิ่งเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกความปรารถนาที่อยากจะมีใครสักคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะคุณก็ พยายามอยู่เฉยๆเพื่อรอดูสถานการณ์ของดวงชะตาว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่ารออยู่ด้วยความรู้สึกอึดอัดรออยู่ด้วยความรู้สึกทุกข์ใจ ว่าเมื่อไหร่นะคะความรักดีๆจะมีโผล่เข้ามานะคะแต่เขาบอกว่านะในเดือนนี้ถึงแม้ว่าคุณจะเงียบเหงาในเรื่องของความรักนะคะแต่คุณไม่เงียบเหงาในเรื่องของเพื่อนฝูงและมิตรภาพนะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปปาร์ตี้ได้มีเกณฑ์ที่จะได้ไปสังสรรค์กับเพื่อนบ่อยหน่อยหรือมีแนวโน้มที่คุณอาจจะไปช่วยเหลือเพื่อนทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นได้นะคะ พลังงานมันโชว์ออกมาแบบนี้นะคะก็แสดงว่าแค่ เงียบเหงาในเรื่องของความรักแต่ไม่เงียบเหงาหัวใจในแง่ของมิตรภาพนะคะ <coughs> มาดูซิว่าในช่วงเดือนนี้จะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะคะ Ace of Wands ค่ะ Death <coughs> The Fool The World และ Six of Swords ค่ะ ไม่เด่นชัดในแง่ของความรักจริงๆนะคะ ก็ยังไม่ได้มีใครเข้ามาอย่างจริงๆจังๆนะคะ คนที่เข้ามาโฟกัสกับคุณ ในช่วงเดือนเนี้ย period เนี้ยล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ใกล้ตัวในที่ทำงานคนในครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอะไรประมาณนี้แต่มาแค่ประเดี๋ยวประดาวนะ แล้วก็หายไปยังไม่ใช่เป็นพลังงานของความรักสักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์ดูซิมันเป็นอย่างไรบ้าง Queen of Chalices นะคะ คุณก็สามารถที่จะประสานความสัมพันธ์นะคะของคนที่เข้ามาโฟกัสกับคุณในช่วง period นี้ได้อย่างดี มีเกณฑ์ที่ได้ทำอะไรร่วมกันนะคะ มีผลประโยชน์ที่ดีร่วมกัน นะคะ <coughs> หรือมีแนวโน้มที่ได้ไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ เหมือนกับว่าจับมือกันทำงานเป็นจ็อบๆเงี้ย แล้วจบปุ๊บก็ต่างคนก็ต่าง เงียบหายแยกย้ายกันไป มันไม่ใช่เป็นพลังงานของความรักที่โชว์ขึ้นในขณะนี้ แต่คุณก็ <coughs> มีสัมพันธภาพที่ดีกับคนที่เข้ามารายล้อมรอบคุณ ในเดือนมีนาคมนี้นะ คนโสด เนี่ย มันเป็นพลังงานของมิตรภาพ เพื่อนฝูงหรือคนเก่าๆนะคะ คุณอาจจะได้แบบ ช่วย ฝึก สอนงานนะคะ รุ่นน้องหรือคนที่เป็นสมาชิกใหม่ที่เข้ามาเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรประมาณนี้เป็นเด็กใหม่อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งเด็กใหม่ไฟแรงก็คือแม้ว่า <coughs> แม้ว่าจะยังไม่มีประสบการณ์แต่เขาเรียกว่าคิดใหญ่ไว้ก่อนทำใหญ่ไว้ก่อนอะไรประมาณนี้คุณอาจจะมีหน้าที่ในเรื่องของการเทรนการฝึกหรือการที่ประคับประคองให้เขาเติบโตเข้มแข็งแล้วก็ทำอะไรได้อย่างคล่องตัวเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่ารุ่นใหม่ประมาณนั้นคุณก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุณอาจจะต้องช่วยสอนสั่งหรืออบรมหรือ control นะคะ คนใหม่ๆนะคะเพื่อทำให้ งานของคุณ สำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นพลังงานที่โชว์ออกมาสำหรับคนโสดคนที่เข้ามาโฟกัสคุณยังไม่ใช่เป็นพลังงานของความรักแต่เป็นพลังงานของคนที่ร่วมงานกันหรือทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ที่ดีร่วมกันแล้วคุณอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลให้ความรู้ให้อบรมหรือให้แนวทางอะไรบางอย่างนะคะเพื่อ ทำให้งานที่คุณทำอยู่ผ่านพ้นและสำเร็จไปได้ด้วยดี นั่นเองเพราะฉะนั้นเรื่องราวของความรักในช่วงเดือนนี้ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าสำหรับคนโสดก็อาจจะยังต้องโสดต่อไปนะคะชาวราศีเมษ เดี๋ยวเดือนไหนถ้ามีความรักดีอาจารย์แพทย์จะมาเคลียร์ให้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยเพราะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะลองร้องเพลงรอต่อไปอีกหน่อยนั่นเองค่ะเอาละค่ะ ก็ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์นะคะใน channel ของอาจารย์แพทย์ด้วยนะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ของอาจารย์แพทย์ก็อย่าลืมนะคะกดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกๆเป็นประจำทุกๆวันที่อาจารย์แพทย์จะอัปโหลดคลิป วันละ1คลิปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ12ราศีนะคะ ก็สามารถติดตามในช anel นี้ต่อไปเรื่อยๆได้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้อาจารย์แพทย์ต้องขอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย